ท่านมาชมคาปลานะครับ คาเนี่ย สั่งมาจาก น่าจะ นครพนมภูพานนะครับ ไม่แน่ใจจำไม่ได้นะครับ4 ปีแล้ว4 ปีกว่า อันนี้ก็ทุลักทุเลนะครับกับปลูก กลบดินไว้เฉยๆเดี๋ยวจะพาไปท่านมาดูอีกกอหนึ่ง อันนี้อีกกอหนึ่งนะครับเนี่ย อันนี้ก็สวยงามนะ แตกต้นแตก เง่า เป็นเง่าเนาะเขาเรียกเง่าแล้วขา แตกเง่าแตก ขยายมาเรื่อยๆนะครับ เป็นไผ่เป็น คาป่า คาดงคาป่านะครับ หรือคา แถวนี้ก็เคยมีนะครับคาป่า คา พื้นบ้านครับไม่ใช่พื้นบ้านคาท้องถิ่น มันอยู่ตามป่านะครับสมัยก่อนตามทุ่งนาก็ยังมีขึ้นบ้างครับ ทุกวันนี้ก็ไถทิ้งหมด อันนี้ก็สั่งมาปลูกนะครับ สั่งมาปลูก ก็หลาย เราปลูกหลายที่อยู่ครับอันนี้ก็มา ไอตัวที่มันงามกว่าเพื่อนๆ ในจำนวนขาด ที่เราปลูกนะครับ ก็สภาพดินมันแน่นนะครับดินคล้ายดินทรายนะครับ บางทีก็เหนียวเหนียว หรือว่าดินเหนียวปนทรายหรือทรายปนเหนียว <laughs> ขุดไปข้างล่างหน่อยก็จะ มีลูกรังบ้างนะครับ แต่ห่างๆลูกรังไม่เยอะ ถ้าลึกหน่อยก็จะอาจจะ มีบ้างประปราย คาปลา นะครับคาปลา ซื้อมาปลูกอนุรักษ์ไว้ครับ เคยเห็นตอนเด็กๆก็ เสียดายนะครับ นึกขึ้นได้ก็เลยสั่งมาปลูก อันนี้ก็มะขามป้อมยักษ์ <laughs> อันนี้ก็สั่งมานะครับ สั่งมาปลูกเหมือนกันมะขามป้อมยักษ์ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ดูลักษณะนี่ใบ ขามป้อมยักษ์นะครับ ก็ ถ่ายรูปขาให้ดูแล้วก็ อันนี้อยู่ใกล้กันก็เลย พามาชมนะครับ มะขามป้อมยักษ์ นะครับ อันนี้ น่าจะเป็นพันธุ์เปรี้ยว ไม่มีมันมีพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งเป็นหวานนะครับ แต่เราก็อยากซื้อมา ปลูกไว้ในสวน ในนาในไร่ จาก ในเฟซบุ๊ก พันธุ์นี้ ผักอีนูนนะทอดยอดแล้วนะครับ อันนี้ทอดยอดมาแล้วนะครับ ปลูกหลายต้นอยู่ ไม่ทราบว่าจะรอดไหมเห็นเขาว่าปลูกง่ายไม่ ค่อยเลือกดินเท่าไหร่นะครับ เราดูต่อไป อันนี้ก็พามาชมอีก กอหนึ่งนะครับ ข่าป่านะครับใบลักษณะใบ นะครับเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็โดน ไข่น้ำเต้าครอบแล้วนะครับ ข่าป่า ท่านใดที่ไม่เคยเห็นก็พามาชมนะครับเนี่ย แล้วก็ต้นเล็ก ต้นเล็กๆนะครับกำลัง โตอันนี้ต้นรองมาหน่อย ดินแถวนี้ไม่ค่อยมีวิตามินว่างั้นเถอะ <laughs> ไม่ค่อยมีปุ๋ย ตอนนี้ก็ปลูกป่าพร้อมปลูกป่ามาก็ได้ใบไม้ใบหญ้ามาครับตอนนี้ก็ร่วงคลุมดิน ก็ให้มันย่อยสลายเป็นปุ๋ยต่อไป มาชมอีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ย ค่ะ ตอนนี้ก็ ใบไม้ ที่มัน ผุพังแล้วก็เอามากลบๆนะครับ คลุมโคนไว้คลุมเงาไว้ ให้มัน เย็นๆนะครับ พอดินตรงนี้จะค่อนข้างจะ เนี่ยดินทรายนะครับดินทราย ขุดลงไปสัก ศอกหนึ่งก็จะ ทรายปนเหนียว จะมีลูกรังหน่อยๆลึกลงไปข้างล่างอีก ประมาณ30 เมตร หรือ40 เมตรนี่ก็จะเป็นดินดานนะครับเพราะเราเจาะบาดาล แล้ว ก็ เอาดินขึ้นมามันจะเป็นดินดานนะครับ เป็นดินทรายที่มันแข็งแล้ว อยู่ข้างล่าง ก็เรียกดินดาน สีมันจะดำ น้ำตาลน้ำตาลนะครับ ก็ทับถมมาหลายปี เพราะเขตอีสานใต้นี่ก็ พื้นที่ข้างเคียง เขาพนมดงรัก ห่างจากเขาพนมดงรักประมาณ 30 กิโล ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีดินบางส่วนเป็นดินดาน น่าจะ ทับถมกันมาหลายล้านปีหลายแสนปี เป็นชั้นๆมาเรื่อยนะครับ มีดินดานข้างบนก็เป็นดินทราย ไม่ค่อยมีธาตุอาหาร ก็มีดินเหนียวบางช่วงก็มีดินเหนียวบ้างนะครับดินเหนียว ปนลูกรังนะ ดินเหนียวปนทรายมันก็ คละเคล้าแล้วแต่พื้นที่นะครับ ไม่ค่อยอุ้มน้ำนะพื้นที่แถวนี้ไม่ค่อยอุ้มน้ำหน้าแล้งเนี่ยก็จะแล้งจัดนะครับ ดินตรงนี้ก็จะแข็งเหมือน เรียกอะไรนะเหมือนหินนะ <laughs> แข็ง สับไม่เข้าเลยนะครับจอบเนี่ยเด้งเลย อันนี้ก็ใบไม้ที่ร่วงนะครับ จากใบพืชกฐินนรงค์พวก ไผ่นะครับก็ ให้สะสมไว้เป็นปุ๋ยบนหน้าดินนะครับคลุมดินไว้ แล้วก็จะมีพวกเห็ดขมนะครับขึ้นมาช่วงนี้ คนก็จะมาหาเห็ดนะครับพื้นที่ แถวนี้นะครับ อันนี้ก็ไผ่กอหนึ่ง ก็สัพเพเหระนะครับ อันนี้ก็กล้วยนะครับก่อนจะมาเป็นสวนได้ก็กล้วยก่อนนะครับกล้วยนำนะครับกล้วยนำ กล้วยนำนะครับ <laughs> หญ้าที่ รกๆหญ้าคาตอนนี้ก็ โดนต้นไม้คลุมแล้วมันก็ไม่โต โตมาก็ อ่อนแอนะครับไม่แข็งแรง ตอนนี้เราก็โกยดิน กลบไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็จะมีพวกเห็ด ขม เห็ดขมเนี่ย ลักษณะเห็ดขมนี่ครับนี่ม่วงๆหัวม่วงๆคนชอบมากนะไปต้ม น้ำสองน้ำ เห็ดขม หาได้เป็นกระสอบกระสอบว่าพื้นที่ บริเวณประมาณ8 ไร่นะครับเนี่ย แต่มันก็ ไม่ได้ เกิด ทุกพื้นที่เท่าไหร่ก็ประมาณ 2-3 ไร่นะแถวนี้ ก็จะมีเห็ดขึ้น ครับ ก็ประมาณนี้ครับเราก็ลงไม้ กับไม้ธรรมชาติบ้าง ไม้แดง นี่ไม้อะไรคล้ายกระท่อม คล้ายต้นกระท่อมแต่ไม่ใช่กระท่อม มีชื่อเรียกกระอะไรนะ กระเทยกระทิงกระทังอะไรไม่ทราบ <laughs> มะขาม มะค่า มะฮอกกานีหลายปีแล้วครับเนี่ย บางต้นสูง 4-5 เมตรแล้วต้นนี้ก็โตช้า เพาะจากฝักเดียวกันนะครับ เป็น เนี่ยเอามาเพาะมันก็คงจะไม่สมบูรณ์เท่ากันนะ เมล็ด พันธุ์ ประมาณนี้แหละครับ กล้วย เริ่มต้นจากกล้วย นี่ก็ละมุด ยักษ์ <laughs> นานปีแล้วครับ3 ปี ได้แค่นี้แหละ ดินก็อย่างเท่าที่เห็นเนี่ย ดินทราย ขุดลึกหน่อยก็เหลืองๆเหนียวๆคล้ายดินเหนียวปนทราย ละมุด ด้านโน้นก็จะเป็นไผ่นะครับ จากขาก็พามาเรื่อยเปื่อยนะครับ <laughs> เรื่อยเปื่อยมาถึงนี่นะครับ ไม้แดง หน่อไม้ก็โอ้ตัด หลายรอบแล้วครับ ตัดไม่ทันเลยนี่ดูมัน เผลอไม่ได้ครับ มันพุ่งโตขึ้นแล้วก็ ต้องดูลำมันเยอะแยะเลยนะครับ30 ลำได้ไหมกอไผ่เนี่ย ตัดหน่อ4 รอบแล้วนะครับ ขายมั่งแบ่งกันมั่งครับทำบุญบ้าง โอ้ กินไม่ทันนะครับไม่กี่กอเอง 4-5 กอเนี่ยก็โอ้ อันนี้ก็กระเจียวป่านะครับดอกสีม่วง ก็สั่งมาปลูกนะครับ รอดเหลือไม่กี่ต้นนะครับอันนี้ก็ เหลือตรงนี้ต้นเดียว นอกนั้นน้ำท่วมตายหมด ก็ประมาณนี้แหละครับ มันต้องมีแรงด้วยนะครับ ถ้าจะทำก็รีบทำตั้งแต่ วัยหนุ่มๆนะ วัย อายุมากแล้วนี่ขุดดินขุดอะไรก็ลำบากครับแล้วก็ต้องปล่อยตาม อย่างนี้ครับจะยกร่องยกอะไรให้มันพ้นน้ำท่วมหน้าฝนก็ ลำบากนะครับ ก็ได้ทำได้เท่าที่ทำได้นะครับ แต่ก็ได้ประโยชน์นะครับหลายอย่างไผ่ กล้วยก็ มันวายแล้วครับตอนแรกๆก็ได้ หวีได้เครือ ช่วงนี้มันก็จะวายนะครับ กล้วย แล้วก็ไผ่อันนี้ก็ตัดช่วงยอดมันจะโตช้านะครับ ปลูกไผ่ต้องเอาไอ้ ข้างล่าง หรือขุดเง่าออกมาเลย ขุดต้นมาตัดลงมาปลูกเอาลำใหญ่ๆเลยครับเบอร์ใหญ่ๆมันจะได้โตไว ถ้าเอายอดเล็กๆโตช้า นะไผ่4 ปีได้แค่นี้นะครับ น้ำท่วมแล้วคิดว่าตายแล้วมันขึ้นมาอีกนะตรงนี้น้ำท่วม แต่ก็มีกอนี้มันไม่ขึ้นนะครับต้นนี้ ตาย ต้นนี้ก็ ตัดเอาจาก เกือบส่วนปลายนะเกือบส่วนปลาย <laughs> อันนั้นปลาย อันนี้เกือบส่วนปลาย เกือบกลางกลาง ส่วนกลางขึ้นบนนะครับปลูก ก็มาออกอันนี้ก็จะออกก่อนด้านโน้นนะ ด้านโน้นจะออกหลังตอนนี้ ต้นนี้ก็ออกก่อนนะครับตอนนี้ก็ออกหน่อมาเรื่อยครับ เนี่ย เราจะเห็นนะ ออกหน่อแล้วเริ่มใหญ่นะครับ มันจะตามลำดับเลยครับเนี่ย เนี่ย รุ่น3นะครับ รุ่น3รุ่น4แล้วเนี่ยหน่อนี่ก็รุ่น4เพราะว่า ไอ้รุ่น1 2ตัดสางทิ้งแล้ว นะครับ อันนี้ก็ เนี่ยรุ่นหนึ่งเนี่ยต้นมัน เล็ก อันนี้ก็เป็นรุ่น2มาเลยนะไผ่ โอ้สาธยายมาเรื่อยนะครับจากคามาสู่ไผ่นะครับ ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม เราก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ กับท่านที่จะ ออกมาทำเกษตรนะครับ ช่วงนี้ก็โรงงานอะไรก็ปลดคนงานเยอะ ถ้าเราได้ปูพื้นฐานไว้ ก่อนที่เราจะออกจากงานก็ จะมีประโยชน์มากเลยนะครับ เราก็ได้มาเก็บเกี่ยว ผลผลิต ไว้กินไว้ขายนะครับ ได้ หลังที่ออกจากงานหรือถูก ปลดจากงานตกงาน ก็ มีตัวนี้เป็น ตัวสำรองครับ เลี้ยงชีพ ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ครับเดี๋ยวจะ อัปเดต ในวันต่อๆไปอีกนะครับ ก็ ขอสวัสดี